ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งเสรีภาพนะครับ พอดีมีบางท่านนะครับสอบถามเข้ามานะครับ ว่าจะปลูกต้นมะค่าโมงนะครับ ไว้สร้างบ้านจะดีไหมว่างั้นนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ไปตอบนะครับ ก็เดี๋ยวขอทำเป็นคลิปให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เพื่อท่านอื่นนะครับ เข้ามาดูก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยนะครับ แบ่งปันกันเนาะ จริงๆแล้ว ถ้าจะให้บอกว่าปลูกไว้สร้างบ้านดีไหมโอ้ดีมากนะครับ ไม้มะค่าโมงก็ถือว่าเป็นยอดไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ของประเทศเรานะครับ เนื้อไม้สวย มีราคาแพงนะครับ ผมเคยเห็นเฟอร์นิเจอร์ชุดหนึ่งนะ ที่บ้านรุ่นพี่ผมนะครับ ชุดหนึ่ง 80,000 กว่าบาทนะครับ ผมว่าใช้ไม้มะค่าไม่กี่แผ่นเอง แต่มันคงต้นใหญ่มากนะครับ เพราะโอ้โห มีเฉพาะแก่นไม้เลยนะครับ <coughs> โบราณนานมานะครับ ไม้มะค่าก็ใช้ทำทั้งบ้านเรือนนั่นแหละ ใช้ทำไม้กระดานเครื่องเรือน ทั้งเสาก็ได้นะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะครับ แต่สมัยนี้ก็ยากหน่อยนะครับ จะใช้สร้างบ้านเรือนก็ต้นใหญ่ๆมันก็ไม่ค่อยมีแล้ว แต่ถ้ามีเงินจริงๆก็หาได้ <laughs> แต่ราคาค่อนข้างแพงนะครับอ่ะให้ดูต้นมะค่าก่อนนะครับ นี่ต้นนี้ก็ใช่นะครับ มะค่าโมง ที่สวนผมมันมีมะค่าแต้กับมะค่าโมงนะครับทำคลิปไว้แล้วแหละว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ไปค้นดูเพิ่มเติม นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นต้นใหญ่สุดแล้วมั้งนี่ แต่กิ่งก้านสาขาหน่อย ถ้าปลูกแจ้งๆโล่งๆนะครับ เขาจะประมาณนี้แหละ แต่ถ้าแทรกกับต้นอื่นหน่อยมันก็จะพอตรงไปได้ ก็ต้นตรงบ้างต้นแต่กิ่งก้านสาขาบ้างนะครับ โดยธรรมชาติเขาเนี่ยถ้าอยู่ในป่านะครับ ที่มีป่าต้นไม้โตๆแล้วมะค่าเขาเกิดขึ้นไปทีหลังเนี่ย โอ้โหเขาก็จะพุ่งไปหาแสงตรงดีเลยแหละ แต่ถ้าปลูกโล่งแจ้งแบบนี้นะครับ ก็มักจะแตกกิ่งก้านสาขาแบบนี้ และทีนี้เนี่ยถ้าจะปลูกไว้สร้างบ้านเรือนดีไหม เท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ ที่สวนเพื่อนผม ต้นนั้นอายุ 18 ปี ก็ปลูกอยู่ริมห้วยนะครับ ก็ที่โล่งแจ้งนั่นแหละ โอ้โหโคนต้นก็โตเหมือนกัน แต่พอเขาตัดโค่นลงนะครับ เนื้อแก่นไม้มันนิดเดียวเองนะครับ 18 ปีนะครับ เนื้อไม้แก่นไม้นิดเดียวเองสำหรับมะค่าโมง 18 ปีนะครับ เขาบอกว่ามะค่าเนี่ยถ้าจะใช้เนื้อไม้จริงๆที่เป็นแก่นไม้นะครับ โอ้คงพูดกันว่า 50 ปีขึ้นไป ถ้าจะให้ดีๆจริงๆเนี่ยก็100 ปีนะครับ ที่หมู่บ้านผมเนี่ยตอนนี้เหลือต้นใหญ่ๆเท่าที่เห็นอยู่ 3 ต้นนะครับ อยู่ในวัดนะครับ โอ้นั้นอายุ100 กว่าปีเลย ต้นพันธุ์พวกนี้ผมก็เก็บมาจากต้นใหญ่ๆเหล่านั้นแหละ ถ้าได้อายุเป็น100 ปีโอ้โหมันก็มีเฉพาะแก่นนะครับแบบที่เขาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์นั่นแหละ หน้าเป็นเมตรนะครับเมตรกว่าความใหญ่โตของเขานะครับ แต่พออายุ 18 ปีหรือ 20 ปีเนี่ยโอ้โหแก่นมันนิดเดียว3 ปี 30 ปีก็คงจะไม่มากนะผมว่านะ แก่นสำหรับต้นมะค่านะครับ แล้วทีนี้เนี่ยกระพี้ไม้เขาเนี่ย กิ่งก้านสาขาเขานะครับเพื่อนผมเขาตัด ลงเป็นไม้ฟืนไว้อะ กองไว้เอ้ยมันผุเร็วมากเลยนะครับไม้มะค่า กิ่งก้านสาขาที่ไม่ใช่แก่นไม้นะครับผุเร็วมาก แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราจะปลูกสร้างบ้านเรือนนะครับมะค่าแบบนี้ เราก็คำนวณดูอายุเรา แล้วกันเนาะว่าเราอายุเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะอยู่ได้อีกสักกี่ปีมันจะพอสร้างรุ่นของตัวเองไหม แต่ถ้าเป็นรุ่นของลูกเนี่ยผมว่าถ้าจะปลูกไว้ให้ลูกสร้างบ้านเนี่ยได้แน่นอน ถ้าจะปลูกไว้ให้หลานสร้างบ้านได้แน่นอนนะครับไม้มะค่า เขาโตเร็วเหมือนกันเนี่ย9 ปีได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเทียบกับฝ่ามืออีกชัดๆน่าจะต้นไซส์นี้เยอะอยู่นะที่สวนผมมีน่าจะ300ต้นได้ประมาณนั้นแหละ เมื่อเขาขึ้นแก่นช้านะครับโอ้โห20 ปีก็ยังใช้แก่นเขาสร้างบ้านเรือนไม่ได้ แล้วทีนี้เราไปลองนึกพิจารณาดูว่า เฮ้ยนอกจากไม้มะค่ามันมีไม้อย่างอื่นนะที่น่าปลูกไว้สร้างบ้านเรือนนะครับ เดี๋ยวดูพาต้นนี้เดี๋ยวพาดูต้นนี้นะครับเนี่ย9 ปีเหมือนกัน ต้นนี้เป็นไม้สักนะครับ9 ปีเหมือนกัน ต้นนี้โตได้ดีเพราะว่าอยู่ แต่กิ่งก้านสาขามารับแสงตรงนี้ได้9 ปีถ้าปลูกถูกที่ถูกทางนะครับระยะห่างเพียงพอเนี่ยหุยเขาโตมากนะของที่สวนผมมีต้นโตใหญ่กว่านี้เยอะเลย ไม้สักนอกจากจะ ผมว่าอีกสัก5 ปีเนี่ยกำลังงามเลย 5-6 ปีเนี่ยสัก15 ปีก็ ใช้สร้างบ้านได้แล้ว หรือว่าถ้ารีบนะครับ9 ปีแบบนี้10 ปีเนี่ยก็ใช้สร้างบ้านเรือนได้เหมือนกันใช้ผ่าครึ่งทำสไตล์รีสอร์ทได้เหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปดูต้นอื่นๆ <coughs> ไม้ดีๆ ก็ไม่ได้มีแค่ไม้พยุงไม้มะค่าหรือว่าไม้ อะไรล่ะ พยุงไหหลำ <laughs> ไม่ได้มีแค่ไม้ชิงชงชิงชันนะครับเนี่ย ไม้สัก นี่ก็เหมาะ ผ่าครึ่งนี่ก็ได้แล้วรุ่นนี้จริงๆฝานเป็นแผ่นก็ยังพอทำได้เลย อาจจะแก่นไม้ไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันมีความตรงนะครับ แล้วก็ ดูดิดูดิดูดิ ลองดูต้นสักตัวนี้ดิ นะครับมันก็เหมาะนะผมว่านะ ถ้าจะปลูกไว้สร้างบ้านเรือน ไม้สักพวกนี้ก็น่าพิจารณา หรือว่าจะไม้มะฮอกกานีก็ได้มะฮอกกานีโซนนี้มีโตๆไหมเอ่ย มีเฉพาะต้นที่ปลูกไปที่หลังพวก 5-6 ปี อ๋อเนี่ยเดี๋ยวมาดูมะฮอกกานีมีต้นหนึ่งตรงนี้ มะฮอกกานีนี่ก็น่าติดตามนะ15 ปีอะได้แน่เลย เหมือนไม้สักเนี่ย15 ปีก็ใช้สร้างบ้านเรือนได้แล้ว แต่ว่าแก่นก็อาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเนี่ยอย่างมะฮอกกานี มีต้นใหญ่ๆกว่านี้เยอะแยะเลยมะฮอกกานี ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ9 ปีอันนี้ก็ใช้ตกแต่งทำฝาบ้านทำเครื่องเรือนได้นะครับไม้สักนี่ก็ได้ทำเสาก็ได้เครื่องเรือนก็ได้กระดานก็ได้ อ้าวเดี๋ยวข้ามมาดูต้นสักนะครับ หน้าสวนตรงนี้ครับปลูกแค่เป็นแนวรั้วนี่เห็นไหม ถ้ากิ่งก้านเขาแตกมารับแสงได้นะครับมันก็จะโตได้เร็วนะครับแม้ปลูกแค่2 เมตรนะครับห่างกันแค่2 เมตรจริงๆเนี่ยถ้าปลูกแบบ แถวเดียวเลยนะไม่ต้องปลูกแถวที่2นะครับเห็นไหมแถวที่2โดนบดบังแสง มันก็จะโตช้า จริงๆอ่ะถ้าปลูกเฉพาะแถวแรกนะห่างกันแค่2 เมตรก็ได้แบบนี้ เอาแค่แนวรั้วนะครับ บางทีแนวรั้วเราไม่ได้ทำอะไรบางทีปลูกเป็นแนวก็ได้อย่างเงี้ย เนี่ยก็ใช้สร้างบ้านได้ยิ่งโตดี เนี่ยถ้าระยะห่างนะครับแบบนี้กำลังเหมาะปลูกแค่2 เมตรพอนะครับ พอเราตัดไปใช้งานถ้าจะใช้สร้างบ้านแบบ15 ปีเนี่ย เอาออกไปใช้แล้วก็ตัดต้นเว้นต้น มันก็จะห่างกันเป็น4 เมตรทีเนี้ยโอ้โห มันแค่แนวรั้วใช่ไหมล่ะ มันก็จะแตกกิ่งไปรับแสงได้มันก็โอ้โหโตระเบิดระเบ้อเลยทีนี้ ส่วนไม้มะค่าถ้าอยากจะปลูกนะครับก็ปลูกได้ เอาไว้ให้รุ่นลูกดีกว่าเนาะไว้รุ่นลูกสร้างดีกว่า ไว้ให้รุ่นลูกสร้างบ้านดีกว่าตัวเองใช้ไม้สักนี่แหละมันเร็วดี ถ้าอยากเอาเร็วกว่านี้10 ปีก็มี 6-7 ปีก็มีแต่ว่าเนื้อไม้มันก็ยังไม่แก่นนะไอ้มากเท่าไหร่นะพวกอาคาเซียนะครับ แต่ว่าผมว่าไม้สักเนี่ยถ้าจะใช้สร้างบ้านมันต้องโอ้โห เอาไม้สักมันฟังดูดีกว่าเนาะ ดูนะครับเนี่ย พื้นที่รอบรอบรั้วไร่ รอบสวนปลูกแค่เป็นแนวรั้วนี่ก็เหมาะแล้ว ดูแต่ละต้นดิครับ โอ้โหนี่เห็นไหมพออยู่แถวนอกมัน แตกกิ่งก้านมารับแสงได้นะครับ แต่ตรงนี้ปลูกช้ากว่าเขาปีหนึ่งนะไอ้พวกนี้มันเลยโตคลุมได้แต่โซนอื่นเนี่ยทั้งสองแถวก็จะโตพอๆกันแต่จะโตได้น้อยกว่าพวกนี้นิดนึง เพราะพวกนี้ผมมาทีหลังผมเอาแบคโฮนะครับมาขุดลอกคลองตรงนี้ เอาดินขึ้นมาถมนี่นิดนึงแล้วค่อยปลูกนะครับแล้วก็เป็นดินลูกรังจัดด้วยตรงนี้ แต่ว่าที่ผมปลูก2แถวนะครับ ก็เผื่อว่าวันหนึ่งเผื่อบ้านเมืองเขาเจริญขึ้นนะครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยอาจจะลาดยางไปอนาคตนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดแถวแรกออกทั้งหมดเลย เพื่อความเจริญของบ้านเมืองนะครับ ก็จะเหลือแถวที่2ไว้เป็นแนวรั้วได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ท่านไหนถ้าจะปลูกเป็นแนวรั้วนะครับ แล้วอยากเอาไว้สร้างบ้านผมแนะนำแถวเดียวพอ แล้วก็ด้านในอ่ะถ้าจะปลูกอย่างอื่นก็ให้ห่างๆ 4 5 6 เมตรไปนะครับ มันจะโตได้เร็วกว่านี้อีกนะครับ ไม้สัก มะฮอกกานีพวกนี้โตเร็วนะครับ ไม้สักเนี่ยผมว่ามันครอบคลุมดีนะทำเสาบ้านก็ได้ เห็น บ้านเพื่อนผมนะครับ เขาไปซื้อสวนสัก ได้ต้นสักประมาณโอ้โห 400-500 ต้นเลยแหละ เขาก็เอารุ่นนี้แหละ ไม้สักประมาณ10 ปีรุ่นนี้แหละ เขาต้องเอาไม้สักนี่แหละทำเสานะครับ ต่อกับเสาปูนโอ้ยสวยเลย ตัดทิ้งไว้ให้มันแห้งสักปี2 ปีนะครับ ให้มันคลายน้ำคลายอะไรแล้วก็เขาลอกเปลือกออก ทำเป็นเสาเป็นต้นเลย โอ้สวยมาก สีทองอลามเลยนะครับ เดี๋ยวของผมก็ใกล้เวลาเหมาะสมแล้วแหละ อีกไม่กี่ปีนะครับ เดี๋ยวรอระยะเวลาเหมาะสมกว่านี้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกต้นเว้นต้นนะครับ ประมาณปี 70 ที่วางผังไว้นะครับ ก็จะเอาต้นสักออกนะครับ ตัดต้นเว้นต้น ขยายระยะห่างนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ตามที่มี บางท่านถามมาว่าต้นมะค่า อยากจะปลูกไว้สร้างบ้านดีไหม ปลูกได้ไหม ผมว่าได้นะครับ ดีเลยแหละ แต่ว่ารุ่นเรานี่สิ มันจะอายุถึงจนได้อยู่บ้านไหมมะค่าไหม โอ้ตัวนี้ก็9 ปีนะครับมะค่าตัวนี้ ตัวเล็กลงหน่อยแต่ว่าตรงนะ ตรงนี้ โอ้โห ดูดิ มันบีบขึ้นไปหาแสงนะครับ โดนต้นยางนาตรงนี้ประกบ โดนต้นยางนาตรงนี้ประกบ ห่างกันต้นละ4 เมตรนะครับ ห่างกับต้นยางนา ก็มันอยู่ เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ก็ปลูกชิดกันหน่อย ได้บีบขึ้นไปหาแสง จะโตเมื่อไหร่ก็ช่างแล้วนะครับ ผมไม่ได้สนใจเรื่องไม้พวกนี้แล้ว ไว้เป็นป่าเป็นสวนแล้ว ผมจะใช้พวกไม้สักนู่นแหละ <laughs> อย่างมะค่านะครับถ้าปลูกไว้ก็เอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน คง50 ปีขึ้นไปนู่นแหละ จะให้ดีจริงๆก็โห100 ปีเนาะแต่100 ปีมันคงยาวนานเกินไป50 ปีรุ่นลูกได้ใช้แน่นะครับ18 ปีเพื่อนผมก็ตัดฟัน ให้เห็นแล้วตัดออกไปของที่สวนเขานะครับ มันแก่นไม้มันนิดเดียวแล้วก็กิ่งเกิงมัน วางไว้ ถูกน้ำฝนแค่ปีเดียวผุพังหมดแล้ว แต่ไม้สักนี่โอ้โหยังโอเคอยู่นะทนฝนทนความชื้นได้ดีกว่าอยู่นะ ยิ่งสมัยนี้เขามีน้ำยากันมงกันมอดนะครับ ทาน้ำยงน้ำยาหน่อยก็โอ้โหโอเคเลยแหละใช้งานได้ดี นอกจากไม้สักนะครับ 9 ปียังได้ขนาดนี้นะครับ ก็มีไม้มะฮอกกานี9 ปีก็น่าปลูกเหมือนกันมะฮอกกานีเดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่ๆก่อนจะปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันน่าปลูก2ชนิดนี่แหละ ถ้าอยากว่า10 ปีเนี่ย จะใช้สร้างบ้านเรือนนะครับ ก็มีไม้2ชนิดนี้แหละ แล้วก็กระถินเทพาอีกอย่างหนึ่ง กระถินเทพานี่ก็ได้อาคาเซียตระกูลอาคาเซีย <coughs> ดูดิ มะฮอกกานีต้นนี้ ใหญ่ๆรุ่นนี้โหหลายหลายต้นมากเลย โหดูนะครับเนี่ย ทำเครื่องเรือนคงได้เยอะ ว้าว เฮ้ยปีที่แล้วไม่โตขนาดนี้นะครับโอ้โหมันโตแบบระเบิดระเบ้อเลย ยิ่งแบบแตกทรงพุ่มคลุมแสงได้ด้านบนนะครับ นี่รุ่นลูกมันมาปลูกทีหลังนะครับ 3-4 ปีก่อนก็โตค่อยๆโตไป เอามาไว้ใต้ต้นมันเลยเนี่ยเล็กๆเนี่ย เสริมไป เนี่ยมันก็ห่างจากพยุงมานี่มาสัก4 เมตรนะพยุงก็โตได้นะ ถึงจะโตช้าลงไปหน่อยก็ไม่เป็นไร เผื่ออนาคตผมเอา ต้นกระถินเทพานี้ไปใช้อีกสัก 4-5 ปีข้างหน้า แสงมันก็จะเปิดออกเดี๋ยวพยุงตัวนี้ก็ โตไปข้างหน้าได้นะครับเพราะว่าพยุงเรามองไปที่30 ปีข้างหน้าอยู่แล้ว อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ปลูกได้แต่ว่าถ้ารุ่นของตัวเองมันคงใช้สร้างไม่ทันนะครับระยะเวลา มันใช้ในการเติบโตเนี่ยกว่าจะสร้างแก่นมันนานนะครับมะค่าโมงนะครับ ปลูกให้ลูกให้หลานได้นะครับแต่ว่ามันก็มีไม้ดีๆอย่างไม้สักไม้มะฮอกกานีนะครับก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะ